นะครับพอดีพี่เต้ติดไปภารกิจที่ภูเก็ต นะครับผมในนามชมรมกิจกรรมแล้วก็ พี่เต้นะครับก็มาร่วมงานนะครับ ทำบุญให้น้องเขาครบร้อยวันนะครับ อันนี้ก็เอามาวันนี้นะ
ในพิธีกรรมทั้งทางศาสนาคริสต์และศาสนาพุทธตามความเชื่อของครอบครัวตอนนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว ทีนี้พิธีกรรมที่สังคมกำลังดูคือการเดินหน้าเรื่องคดีทางด้านของพี่อัจฉริยะการรวบรวมหลักฐานตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ เสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผย นะครับแล้วก็ เรา เราพร้อมหมดแล้วนะตอนนี้เรื่องเป็นหลักฐานก็ครบถ้วนแล้วนะครับ นะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ วันอังคารเนี่ยตามโปรแกรมนะครับวันอังคารเนี่ยนะครับ ก็จะพาคุณแม่ไปที่สอทก็คือกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ตามนัดกับผู้บัญชาการสอบสวนผู้บัญชาการกอง กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์สิบโมงนะครับอันนี้คือตามตามแผนเลยนะครับ แล้วก็วันพุธเนี่ย จะพาคุณแม่เนี่ยไป ติดตามความคืบหน้าในการร้องขอความเป็นธรรมที่อธิบดีอัยการภาคหนึ่งแล้วก็อัยการสูงสุดแล้วก็อัยการนนทบุรีเรื่องที่เราร้องขอความเป็นธรรมแปดข้อนะครับ ก็จะพาคุณแม่ไปไปไปติดตามว่า ว่าจะดำเนินการให้เราอย่างไรนะครับ อันนี้อันนี้คือเป้าหมายแล้วก็วันพฤหัสเนี่ย ผมจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับเอกชนรายหนึ่งที่ร่วมกันให้การเท็จกับร่วมกันทำทำลายพยานหลักฐานนะครับ ที่มีการล้างคราบเลือดนะครับ ซึ่งเราได้มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับกับบุคคลคนนี้ นะ นะครับ
ครับผมแล้วตอนนี้ในส่วนของ หลักฐานต่างๆทางพี่อัจฉริยะบอกครบแล้วทีนี้พยานเป็นห่วงไหมเห็นว่ามีพยานบางรายนี่ก็เริ่มมีปฏิกิริยาโดนข่มขู่แล้วบ้าง
ไม่มีเพราะว่า
อ่า
อ่าเราไม่ให้ราคากับกับบางแจ็คนะข้อแรกเลยหนึ่ง เราไม่ได้ให้ราคากับบางแจ็ค สิบแปดมงกุฎนะครับอันนี้ผมยืนยันได้ผมไม่ให้ราคา นะไม่ใช้ด้วย พูดตรงเลยไม่ใช้ด้วย นะครับนะอันนี้บอกเลยไม่ใช้ด้วย นะ
แล้วในส่วนของการต่อสู้คดีของเรานี่คือเราเป็นการฟ้องต่อศาลโดยตรงถูกไหมครับ
ฟ้องศาลตรงแล้วก็ อ่าอะไรก็ตามที่ ไปยื่นไว้ที่ DSI ก็เป็นการยกเลิกทั้งหมด นะครับเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่พึ่งไม่ได้นะ นะครับแล้วก็เอาข้อมูลของเราเนี่ยนะครับไปใช้อย่างอื่นแทนนะไม่ได้มุ่งหวังไม่ได้มุ่งหมายที่จะให้ทำเป็นคดีพิเศษ นะครับจากการที่มีการรับทราบจากพยานบางคนเนี่ยที่ไปสอบที่ DSI แล้วเนี่ยพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ของ DSI เนี่ย เป็นลักษณะของการที่เอาข้อมูลไปแล้วก็ เอาไปใช้ในทางที่ไม่ก่อประโยชน์ให้กับสังคม ไม่ก่อประโยชน์ให้กับคดีนี้นะครับ จึงหมายว่าทุกอย่างคือยกเลิกนะครับของ DSI ทั้งหมด ไม่ไม่ให้ความไม่ให้ความ ไม่ให้พยานทุกคนไปที่ DSI อีกแล้วนะครับ
พี่อัจฉริยะตอนนี้ผ่านมาหนึ่งร้อยวันกับการจากไปของน้องมาจนถึงขณะนี้สังคมกำลังติดตามอยู่ว่าจะ ทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมได้แค่ไหนอย่างไรตอนนี้พี่อัจฉริยะมองดูแล้วนี่ความมั่นใจเท่าไหร่
ก็เราก็เต็มเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เราก็ประชุม ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดนะครับ ก็มีมติเอกฉันท์หมดแล้วนะครับก็คือเป็นการฟ้องตรงนะครับเป็นการฟ้องตรง ส่วนจะวันไหนเนี่ยเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับ ล่วงหน้าวันหนึ่งนะครับนะแต่รับรองว่าสำนวนที่เราฟ้องครั้งนี้ ก็สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับทั้งพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคล นะครับแล้วก็เป็นพยานสำคัญทั้งสิ้นนะ ก็คงไม่เกินไม่น่าจะเกินเจ็ดปากนะครับในการขอไต่สวนมูลฟ้องครั้งนี้นะครับ
เท่ากับตอนนี้เราร่างคำฟ้องเสร็จแล้วเหรอ
เอาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์แล้วนะ แต่แต่ว่าให้คุณแม่ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การยื่นฟ้องจะก่อนที่อัยการจะนัดฟังคำสั่งหรือเปล่าคะ
เราต้องฟ้องก่อนอยู่แล้วครับแต่ว่าเราจะทวงถามความความคืบหน้าที่เราไปร้องขอความเป็นธรรมด้วยเพราะต้องเอามาประกอบกัน อย่างเช่นการตรวจคราบเลือดบนเรือใหม่เนี่ย ซึ่งเราพบว่ามีคราบเลือดอยู่ที่เบาะข้างฝา ของเรือลำนี้นะครับ นะค่อนข้างชัดเจนด้วย นะเป็นคราบเลือดนะครับ และทำไมถึงตรวจอนุมานเทสเนี่ยในเวลากลางวัน นะ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องที่เราคาใจอยู่แล้ว แล้วผมก็จะเอาหลักฐานบางอย่างไปให้ ท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งดูในวันวันวันพุธนะครับ ที่ไปกับคุณแม่นะไปให้ท่านดูแล้วว่าและแบบนี้ จะทำยังไงเมื่อเจอคราบเลือดบนบนเบาะข้างฝา นะครับของเรือลำที่เกิดเหตุ แล้วบอกว่าตรวจไม่เจอเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
พี่อาจครับใช่ภาพนี้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคืออย่างนี้ครับผมผมเดี๋ยวคืนนี้ผมจะมีไลฟ์สดอยู่นะเดี๋ยวคืนนี้ผมจะเปิดให้ให้ฟังเลยว่า ไอ้ที่มีการอ้างถึงนะครับ ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าไม่เป็นความจริงหรอกนะครับนะแล้วก็ที่มีการทำลายเอาพูดง่ายๆว่ามีการโยงมาถึงนะครับเบื้องบนอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องทำลายสถาบันทั้งนั้นแหละครับนะมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แล้วก็ไม่ปรากฏหลักฐานเลยว่า มีเรือไปจอดแวะที่โรงแรมแห่งใดนะครับในช่วงเวลาก่อนที่คนบนเรือเนี่ยนะครับจะลงจากเรือนะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของไอ้ละครน้ำเน่านะครับที่มีไปปรากฏที่คุณอั๋นอะไรเนี่ยนะที่บางแจ๊กเอามาให้ดูเนี่ยว่าน้องถูกขังในโรงโรงแรมไปเนี่ยครับก็ไม่เป็นความจริงนะ เรามีหลักฐาน มากกว่าที่เห็นอยู่แล้วนะครับ นะอันนี้ผมผมยืนยันได้ว่าไม่เป็นความจริงอะไรคือจริงอะไรคือเท็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับนะ
แล้วตอนนี้ทางด้านของคุณแม่นะครับตอนตอนนี้สภาพจิตใจอะไรยังไงบ้าง
คือสภาพคุณแม่ตอนนี้ก็ happy นะบอกได้เลยว่า ก็มีพี่เต้กับภรรยาไปดูแลนะครับเป็นอย่างดีนะ แล้วก็มีคนคอยดูแลเรื่องอ่าคุณแม่จะไปไหนอะไรก็มีคนดูแลให้ความปลอดภัยทุกอย่างมีหมดครับนะ
แล้ววันนี้ที่คุณแม่ที่ไม่มาเนี่ยมีคนถามว่าทำไมคุณแม่ไม่มาพี่แดดได้คุยไหมฮะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับ คือเนื่องจากว่าช่วงนี้แก อายุมากแล้วก็ มีคนบางคนไปกดดันแกทุกวันนะ ทำให้แกแบบว่าก็ปวดหัวกับคนคนนี้นะพูดตรงๆ ซึ่งเราก็ไม่อยากไปพูดถึงนะเพราะมันไม่มีราคา เพราะว่าไอ้คนนี้มันจะบ้าไปแล้วนะ ปล่อยมันบ้าไปนะ มันเป็นกลายเป็นตัวตลกในสังคมไปแล้วตอนนี้นะไม่มีประโยชน์ที่จะไปยุ่งแต่ว่าก็บอกคุณแม่แล้วว่าไม่ต้องไปฟังนะครับมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ ได้นะ
ที่แรกได้มีการคุยไหมทำไมทำไมถึงมีการพูดว่าตอนแรกว่าจะเปิดแล้วพอหลังหลังมีการพูดถึงแล้วก็ไม่เปิดนะพี่
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าบางทีเราก็ต้องมาดูในข้อกฎหมายให้นะครับแล้วเราก็แนะนำว่าอันนี้คือควรทำอันไหนไม่ควรทำนะ แล้วก็อย่างอย่างอย่างที่ บางคนไปเขียนละครในสามตอนสี่ตอนห้าตอนแล้วนะมันก็เป็นละครน้ำเน่านะครับมันไม่ใช่นะผมผมเรียนอย่างนี้ว่า ทุกอย่างคือฟังผมดีกว่าของจริงของแท้แน่นอนนะครับ แล้วเรามีนิติวิทยาศาสตร์นะครับเราไม่ได้ใช้นิติไสยศาสตร์
ฮะ
นะแล้วก็ทุกอย่างเรามีพยานบุคคลที่ ที่รับรองว่า วันที่มีการฟ้องจะเห็นหมดครับนะ
แสดงว่ามีทนายทางภาคอีสานที่บอกมาไลฟ์ เฟซบุ๊ก เล่าเป็นนิทานแสดงว่ามั่วใช่ไหมพี่
ก็ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะเอาง่ายๆว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ฮะ
คือคือเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า เรามีหลักฐาน
ครับ
บางชิ้นที่อยู่ในมือเราอยู่แล้วนะครับ
อ่าครับพี่โอเค
นะอย่างคุณอั๋นไปบอกว่าเห็นภาพอะไรนะจากบางแจ็คเนี่ย ก็ไม่ใช่ครับนะผมยืนยันว่าไม่ใช่ นะมันไม่มีใครที่จะให้น้องเขาไปโดนกระทำแบบนั้นหรอกแล้วก็ ไม่มีทางที่ว่ามีภาพแบบนั้นที่ถ่ายในวิดีโอได้นะมันเป็นเรื่องของมโน นะ
ครับ
เพราะบางแจ็คก็รู้อยู่แล้วว่าสิบแปดมงกุฎเมืองไทยนะไม่มีราคาค่างวดอะไรนะครับ
เห็นทนายเดชาเขาออกมาแสดงความเป็นห่วง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ